สวัสดีครับ สงครามบุกรุกยูเครนของรัสเซียในครั้งนี้มันก็มีหลายอย่างที่คลุมเครืออยู่ โดยเฉพาะเรื่องเขตแดนจริงๆ ของคนยูเครนแล้วก็คนรัสเซีย มันเกี่ยวดองหนองยุ่งอีลุงตุงนางกันมาตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์ของรัสเซียนะครับโค่นราชวงศ์ของรัสเซียไป พอรัสเซียกลายเป็นสังคมนิยมแล้ว ก็ส่งกำลังเข้ายึดหัวเมืองต่างๆ ของจักรวรรดิรัสเซียเดิม มีการแบ่งเขตการปกครองใหม่ รวมกันเป็นสหภาพโซเวียตนะครับ นอกจากนั้นโซเวียตก็ยังส่งกำลังเข้าไปบีบให้ประเทศในยุโรปเข้ามาอยู่ใต้อิทธิพลของตัวเอง ก็คือกลุ่มวอร์ซอแพกแม้ว่ากลุ่มวอร์ซอแพกจะไม่เป็นสหภาพโซเวียต แต่ว่าโซเวียตก็บังคับให้นโยบายต่างประเทศต้องเดินตามโซเวียตเท่านั้น แล้วก็ต้องอนุญาตให้โซเวียตเข้าไปตั้งฐานทัพในประเทศได้ นั่นเป็นเหตุให้อาวุธของโซเวียตมีใช้อยู่ในประเทศเหล่านี้ทั้งที่ไม่ได้เป็นสหภาพโซเวียตนะครับ เช่นโปแลนด์ เช็ก บัลแกเรีย โรมาเนีย อันนี้เป็นต้น รวมถึงเยอรมันตะวันออกในตอนนั้นด้วย จุดประสงค์ของโซเวียตก็คือใช้วอร์ซอแพกเป็นกันชนกับเนโตหรือว่านาโตที่เรารู้จักนะครับ ทำไมต้องมีเนโตก่อนสงครามโลกครั้งที่2โซเวียตกับเยอรมันนี่เป็นมิตรกันก่อนที่จะมาผิดใจกันทีหลังนะครับตอนที่เยอรมันเนี่ยจะเข้ายึดฟินแลนด์โซเวียตจึงตัดหน้าเข้ายึดฟินแลนด์ก่อนฟินแลนด์ก็ต้านได้ระยะหนึ่งแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนให้กับโซเวียตไปมันก็เป็นแผลในใจของฟินแลนด์มาถึงทุกวันนี้นะครับนอกจากนั้นโซเวียตก็ยังยึดคาลินินกราดของเยอรมันได้แอดมินเล่าแค่อยากบอกว่าโซเวียตเนี่ยพยายามขยายอิทธิพลเข้ามาในยุโรปจุดประสงค์ก็คือล้มล้างการปกครองระบอบกษัตริย์แล้วก็แทนที่ด้วยสังคมนิยมนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาชะงักในสงครามโลกครั้งที่2จุดเปลี่ยนก็คือเยอรมันตัดสินใจโจมตีเพื่อนรักอย่างโซเวียตศัตรูของศัตรูก็คือมิตรอังกฤษนั้นคิดแบบนั้นส่งอาวุธให้กับโซเวียตแหละครับทั้งที่อยู่คนละขั้วกันจับมือกันต้านเยอรมันจนชนะในสงครามโลกครั้งที่2แน่นอนว่าอุดมการณ์สังคมนิยมของโซเวียตมันก็ยังคงอยู่นะครับ แม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะด้วยกันเหมือนเป็นพวกเดียวกันแต่ว่าพฤติกรรมของโซเวียตที่จะขยายลัทธิมีอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นทำให้ชาติยุโรปรวมตัวกันเป็นเนโตก็เพื่อต้านโซเวียตจุดประสงค์ก็คือถ้าโซเวียตโจมตีประเทศในกลุ่มเนโตสมาชิกทั้งหมดก็จะส่งกำลังนี้มาช่วยกัน ลำพังประเทศในยุโรปนี่เป็นประเทศเล็กๆมันสู้โซเวียตไม่ได้หรอกครับก็ต้องเอาสหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยมันจึงสามารถต้านโซเวียตนี้ไว้ได้โซเวียตขยายลัทธิในยุโรปไม่ได้ก็มาเอเชียแล้วครับจีนเกาหลีเหนือมาพม่าลาวเวียดนามแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาก็จะเป็นต้องมาด้วยมาต้านคอมมิวนิสต์เนี่ยเอาไว้เพราะถ้าลัทธิคอมมิวนิสต์ขยายตัวก็จะเป็นผลเสียกับคนส่วนมากแล้วก็เป็นผลเสียกับการพัฒนาของมนุษยชาติการต้านคอมมิวนิสต์ใช้ทุกรูปแบบขาวเทาแล้วก็ดำจะมาต้านด้วยดอกไม้นี่ไม่ได้หรอกครับบางครั้งก็โหดร้ายเนี่ยไม่ต่างกัน แต่ปลายทางมีความต่างกันนี่แน่นอนนะครับตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ในเอเชียก็สู้กันไปแต่ว่าในยุโรปมันก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นสหภาพโซเวียตนี้ล่มสลายกลายเป็นไอไม่มีใครไปทำอะไรหรอกครับมันล่มเพราะว่าตัวของโซเวียตเองเพราะว่าโครงสร้างของระบบมันมีเอื้อให้ผู้ถูกปกครองเนี่ยอยากจะพัฒนาสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาเพราะว่ามันไปกองอยู่ส่วนกลางหมดผู้ปกครองนี่เฮฮาชาวประชาน้ำตาตกทุกข์ยากพอโซเวียตล่มงานงอกแล้วครับปัญหาใต้พรมมากมายที่โซเวียตซุกเอาไว้ก็เริ่มออกมา มีคนเคยตั้งข้อสงสัยว่าเนโต้ตั้งขึ้นมาเพื่อต้านโซเวียตเมื่อโซเวียตเนี่ยล่มสลายไปแล้วเนโต้ก็ควรจะสลายตัวทำไมไม่สลายตัวล่ะครับรวมกลุ่มกันทำอหิวาอะไรทำให้รัสเซียนี่รู้สึกไม่ปลอดภัยคำตอบคงเป็นเพราะว่าไม่ไว้ใจนิสัยเผด็จการและเนโต้ก็ยังคงอยู่ก็เพื่อต้านอหิวาอย่างรัสเซียนี่แหละครับและมันก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรเป็นเหมือนที่คิดไว้ ประเทศอดีตพันธมิตรของโซเวียตสมัครเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้นี่หลายประเทศด้วยกันนะครับไม่ง่ายที่จะเข้าเนโต้นานเท่าไหร่ก็จะรอการอนุมัติและเนโต้ไม่ได้ยกกำลังมาบังคับให้ไปเข้าเนโต้จะเรียกว่าเนโต้ขยายอิทธิพลก็ไม่ถูกนะครับและประเทศที่อยากเข้าเนโต้เนี่ยอยากเข้าด้วยความสมัครใจก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะประเมินแล้วว่าถ้าไม่เข้าเนโต้โอกาสที่จะติดอหิวาจากรัสเซียก็มีสูงมากเนโต้ไม่ได้ยกกำลังไปบังคับให้เข้าร่วมเหมือนกับโซเวียตนะครับ หลายประเทศที่ไปได้ดีทิ้งความขมขื่นไว้ข้างหลังเริ่มชีวิตใหม่แต่ก็มีหลายประเทศเขี่ยรัสเซียออกไปไม่ได้เหตุผลแตกต่างกันออกไปนะครับและรัสเซียจะใช้วิธีสนับสนุนรัฐบาลที่เข้าข้างรัสเซียแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญให้อยู่ในอำนาจได้นานๆฝังลึกปรสิตมิดด้ามแกะไม่ออกยูเครนเป็นกรณีพิเศษต่างจากประเทศอื่นนะครับมีความใกล้ชิดกับรัสเซียที่สุดมีหลายอย่างที่สร้างมาด้วยกันสุขด้วยกันทุกข์ด้วยกันตั้งแต่ที่ยังเป็นจักรวรรดิรัสเซียแล้วพอมาเป็นโซเวียตสตาลินนี่จัดหนักยูเครนมองว่าเป็นแค่เมืองขึ้นเท่านั้นกดขี่สารพัดด้วยความเจ็บปวดฝังใจชาวยูเครนเกิดชาตินิยมนี้ขึ้นมาไม่เอารัสเซียแล้วครับอยากเป็นอิสระชาวยูเครนพยายามเข้าหายุโรปไม่ต้องการเป็นเบี้ยล่างของรัสเซียไปตลอดกาลระหว่างคนรัสเซียกับยูเครนมีอะไรที่มันขิงกันอยู่ก็ดูได้จากการลุกรานของรัสเซียในครั้งนี้ไร้ปาณีแต่ว่ายังดีที่ยูเครนนี่ยังสู้ได้ แน่นอนว่ารัสเซียต้องล่าถอยจากภูมิภาคเคียฟพร้อมกับปรับทัพใหม่ ครั้งนี้มันน่าสนใจนะครับ เมื่อรัสเซียเปลี่ยนผู้บัญชาการรบคนใหม่ ซึ่งเคยดูแลการรบในซีเรียนี่มาก่อนสหรัฐอเมริกาเตือนว่าผู้บัญชาการคนใหม่ของรัสเซียจะนำความโหดร้ายมาสู่ยูเครน ผู้บัญชาการของรัสเซียคนใหม่ก็คืออเล็กซานเดอร์ ดาวอร์นิคอฟ รัสเซียนี่ส่งมาจัดการดอนบาสโดยเฉพาะนะครับ งานแรกของผู้บัญชาการคนใหม่ส่งกำลังเข้าเขตดอนบาส คราวก่อนนี้ผู้บัญชาการคนเก่านะครับ ส่งกำลังบุกกรุงเคียฟ ขบวนรถยาว 30 กิโลเมตร มันเป็นสิ่งที่ผิด ผู้บัญชาการคนใหม่ของรัสเซียบอกว่ามันยาวไปตัดออก เพราะฉะนั้นขบวนรถไปดอนบาสเหลือแค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ประวัติของผู้บัญชาการคนใหม่ของรัสเซียไม่ธรรมดา เคยบัญชาการรบในอเลปโปของซีเรียนี่มาก่อน ในช่วงปี 2558 ถึงปี 2559 โดยการสั่งทิ้งระเบิดนี้อย่างหนัก ไม่สนใจว่าเป็นเขตพลเรือนหรือว่าเขตทหาร ใจต้องเหี้ยมจริงๆ ถึงจะทำได้นะครับ รัสเซียต้องการอาศัยคนแบบนี้มากู้หน้าการรบในยูเครนโดยเฉพาะในเขตดอนบาส หลายฝ่ายคาดว่ารัสเซียจะยิงถล่มปูพรมนี่อย่างหนักในเขตโดเนตสก์แล้วก็ลูฮานส์เพื่อกดดันให้ยูเครนนี่ยอม แต่ว่ายูเครนได้อาวุธเพิ่มทั้งโดรนแล้วก็ระบบป้องกัน ซึ่งยูเครนมีอาวุธมากกว่ากบฏในซีเรียนี่หลายเท่า แม้ว่ารัสเซียจะได้นักรบจากซีเรียแล้วก็เชเชนที่มีประสบการณ์มาช่วยก็ตามนะครับ แต่ว่าสนามรบนี่ต่างกันมาก ไม่ง่ายกับรัสเซียนี่เหมือนกัน ก็คงต้องยื้อกันไปสักพักก่อนถึงจุดเจรจา ถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับยูเครนเนี่ยอาจต้องเสียบางส่วนไป แต่ว่าการสู้ไม่ถอยแบบนี้ มันคงบอกรัสเซียได้ดีว่าไม่ควรทำแบบนี้กับใครในสมัยนี้นะครับ